สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง <coughs> ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตาม FC ใหม่ FC เก่าอยู่ฝั่งลาวก็ดี แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ ผู้พัฒนาไก่พี่น้อง มื้อนี้มาคุยกันเรื่อง พัฒนาไก่ให้เลือดมันนิ่ง ว่าเฮ็ดจั่งใด ที่เพิ่นได้ไก่เลือดนิ่ง เลือดนิ่ง ที่เพิ่นว่าน่ะ มันเป็นจั่งใดไก่เลือดนิ่ง เข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าหลายมันสิโดน ก็คือขั้นแรกเนี่ย เราต้องมักก่อนว่าเรามักแบบใด มักสไตล์ใด มักม้าล้อก็เอาม้าล้อมาพัฒนา มักหน้าหงอนก็เอาหน้าหงอนมาพัฒนา มักเชิง มักกอยก็เอาแบบนั้นมาพัฒนา มันจั่งค่อยสิ ก็คือเฮามักน่ะ มันค่อยไปได้ ขั้นแรกเฮาต้องยืนแม่ไก่ก่อน แม่ไก่พี่น้อง แม่ไก่ มักสายใด ไปซื้อมา สายดังบ่ สายที่เพิ่นดังๆ นั่นละ หลายสายไปซื้อมา ซื้อมา ซื้อแม่ไก่มา จักแม่หนึ่งหรือสองแม่ คันบ่มีทุนก็ซื้อมาแม่เดียว ซื้อมาปุ๊บ มักหน้าหงอนบ่ ก็เอาหน้าหงอนมาพัฒนา ก็ไปหาพ่อหน้าหงอนมาใส่ ผสมกัน ผสมกันปุ๊บ ได้ลูกออกมา เอาลูกมันไปเช็ค แล้วก็เก็บลูกสาวมันไว้ เก็บลูกสาวมันไว้ ก็เอาลูกสาวมันนี่ไปพัฒนากับไก่หน้าหงอนอีก ก็พัฒนาเชิงชนไปในทางทิศทางเดียวกันพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นเอิ้น ค่อยเอิ้นว่าไก่เลือดนิ่ง มันจะค่อยนิ่ง เพิ่นว่า นั่นล่ะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ไป เกิดมันนิ่ง มันก็สินิ่งเอง นี่แหละคือเพิ่นว่าไก่เลือดนิ่ง เลือดนิ่ง เข้าใจเนาะพี่น้อง ผู้พัฒนาไก่ใหม่ คันไปเอาแบบอื่นมาใส่มันบ่นิ่ง นึกออกบ่พี่น้อง ชั้นต่อไปมันสิพัฒนายาก มันเสียเวลาแหน่ แต่เฮาได้ไก่แม่ที่มันนิ่ง นะ ต่อไปเฮาก็พัฒนาง่าย คือคันไก่แม่มันนิ่งแล้วแม่นบ่ล่ะ สายพันธุ์เฮานิ่งแล้วล่ะ เอาหน้าหงอนมาใส่ได้มันก็บังคับออก มักแบบใดก็เติมเอาต่อชั้นต่อไป หั่นละพี่น้อง มันก็สิได้จั่งซี้เอง ก็สิประสบความสำเร็จ บ่แม่นว่าพัฒนาไก่ไปได้มาคู่หนึ่งนี่ ผสมปุ๊บ เสร็จปุ๊บได้ลูกมา มีไก่แม่อยู่จั่งซี้ พู้นไปได้ยินว่าบ้านนั้นเก่ง บ้านนั้นดัง ไปตีเงินแสนมา ไปเอามาผสม บ่แม่นเด้พี่น้อง เฮาต้องเบิ่งนำว่า ที่เฮาสิไปเอามาผสมเนี่ย มันเชิงชนไปในทางเดียวกันบ่ มันจั่งค่อยสิได้ เพิ่นจั่งค่อยว่า เอิ้นว่าไก่พัฒนาให้มันนิ่ง นึกออกบ่พี่น้อง เข้าใจบ่ ขั้นที่หนึ่งเนี่ย บัดนี้พัฒนาขั้นที่สองให้มันนิ่ง มีสองแบบเด้ แบบหนึ่งกับแบบสอง อันนี้แบบสองบัดนี้ เฮายืนไก่แม่คือกันล่ะ สายดัง สายหยัง สายใดเฮามักนั่นล่ะ สายเฮามักนั่นล่ะ มักแบบใดก็ยืนด้วยแบบนั้น มักก๋อย มักเชิง มักม้าล้อ มักแข้งหน้าก็ยืนด้วยแม่นั่น คันมักก๋อยก็ก๋อยเชิงบนจั่งซี้ เฮาก็ยืนด้วยแม่ก๋อยเชิงบน พม่าก็เฮ็ดคือกัน คือกันล่ะพี่น้อง มักปุ๊บ เอาไปผสม เชิงชนทิศทางเดียวกัน พ่อพันธุ์ก็เป็นก๋อยเชิงบนคือกัน เอาไปผสมปุ๊บ ได้ลูกสาวออกมา ได้ลูกสาวมาปุ๊บ เก็บลูกสาวมันเนี่ย มาผสมกับคู่เกิดของแม่มัน เฮาก็สิได้เลือด 75 หรือเลือด 70 แม่นบ่ล่ะ ปุ๊บ ได้ชั้นลูกสาว เอาลูกสาวก็ไปผสมกับต่างสาย นี่แหละเพิ่นคือว่า นี่แหละ เป็นเลือดนิ่ง อันที่สอง ก็ผสมไปจั่งซี้ เฮาก็ได้เหล่าของเฮาไปล่ะ อันที่สองเนี่ย แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ บ่แม่นว่าไก่แม่เจ้าของมีอยู่สี่ห้าแม่ ได้ยินว่าบ้านนั้นส่วนมากสิผสมจั่งซี้ ได้ยินว่าบ้านนั้นเก่งบ่ ไปตีชนะมา ไปยืมเพิ่นมาผสมจั่งซี้ บางเทื่อมันบ่เข้ากัน นึกออกบ่พี่น้อง เชิงชนมันคนละสไตล์ มันขัดกัน มันก็เลยบ่นิ่ง ผสมออกมาบ่เก่งแล้วก็เสียใจจั่งซี้แหมพี่น้อง ประมาณนั้น พัฒนาไก่ให้มันนิ่ง บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่มือเก่า เพิ่นฮู้ดอกมือเก่า อันนี้มันสิเสียเวลาแหน่ แต่ว่าชั้นต่อไปเฮาก็สิผสมง่าย ได้ไก่แม่ดี เอาไปเลือก บัดนี้มันนิ่งแล้วไปผสมกับพ่อที่เขาตีชนะมา เชิงชนสไตล์เดียวกันจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิได้ลูกมาก็สิดีแหม ก็สิเก่งซี้แหม นึกออกบ่ นี่ล่ะที่ซุ้มใหญ่ๆ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นก็เก็บไป คัดตัวแม่ไปนี่แหละ ที่เพิ่นว่าให้มันนิ่ง มันนิ่ง มันเป็นจั่งซี้ แนะนำมือใหม่ นั่นล่ะ ผมก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มีแนวมาแนะนำส่ำนี้แหละครับ อ้าว ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ